นี่ค่ะ กับจักรยานเราเนาะค่ะเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาปั่นไป3 กิโลค่ะพี่น้อง ไปทำงานกัน
โอ้ยเป็นเมียฝรั่งปั่นจักรยานผู้นาเป็นตาอาย น่าอายเนาะ รถมีก็ไม่ขับไปทำงานอันโน่นนี่นั่นก็ว่าไปดราม่ากันไปค่ะพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องไม่เป็นไรเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำเนาะค่ะเนาะเราไม่ต้องไปสนใจใครค่ะพี่น้องเราต้องเข้มแข็ง เราไม่ต้องไปฟังว่าเป็นเมียฝรั่งอันโน่นนี่นั่น โนค่ะพี่น้องไม่ต้องไปสนใจค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะอากาศยุโรปก็แย่ค่ะพี่น้องแย่นะคะพี่น้องวันนี้ถึงได้มานั่งนี่ค่ะนั่งพักผ่อนนั่งคุยกับญาติพี่น้องนั่งคุยกับ FC นั่งคุยกับ แฟนคลับเนาะค่ะเนาะเขาเรียกอะไรแฟนคลับ FC ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่ แชร์เข้ามาให้ประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่ง ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ ตอบคอมเมนต์บ้างขอบคุณให้กำลังใจบ้างเนาะค่ะเนาะให้เมียฝรั่งทุกคนสู้ๆนะคะเนาะ เป็นเมียฝรั่งก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องไม่สู้ก็ไม่ได้กินเลือกงานก็อดตายเนาะค่ะนะพูดถึงเรื่องการทำงาน พูดถึงเรื่องการชีวิตการเป็นอยู่ มาคุยให้ฟังมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องว่าช่วงนี้ค่าน้ำมันแพงเนาะค่ะเนาะค่ารถโดยสารก็ขึ้น เมียฝรั่งปั่นจักรยานไปทำงาน มาอยู่นี่18ปีปั่นจักรยาน18คิดดูพี่น้องทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ ไม่เคยวันไหนไม่ปั่นจักรยานไปทำน้อยมากมาอยู่นี่แค่ ไม่ถึง2ครั้งนั่งรถบัสไปทำงานเนาะค่ะเนาะจำได้18ปีปั่นจักรยาน ประหยัดเงินรายได้เดือนละ 5,000 บาท5 ปีละ 60,000 บาทบ้านเราค่ะพี่น้อง ประหยัดปีละ 60,000 บาท ก็ใช่ พี่พูดถูกเพราะพี่ทำงานอยู่ใกล้ใช่ค่ะพี่น้องก็โชคดีมากๆค่ะที่มีงานทำอยู่ใกล้ แล้วก็นั่ง ไม่ได้ค่อยนั่งรถบัสคือปั่นจักรยานไปทำงาน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขี้เกียจรอรถบัสค่ะพี่น้องเดินจากบ้านไปทำงาน ก็ที่ทำงานแค่3 กิโลก็คือหมายความว่าถ้า summer มันเป็นโอกาสดีของเรา1เราได้ปั่นจักรยานและก็2ถ้าไม่อยากปั่นจักรยานก็คือวิ่งจ็อกกิ้งค่ะพี่น้องจ็อกกิ้งไปทำงานวิ่งยอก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 ไปทำงานได้ทั้งออกกำลังกายและก็ได้ทั้ง เขาเรียกอะไรได้ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะได้ต่างแบบเดินไปเรื่อย ถ้าสมมติว่าเดินนี่ก็จะประมาณ45นาทีถึงที่ทำงานเนาะค่ะเนาะถ้าปั่นจักรยานไฟฟ้าก็15นาทีถึง20ก็ไม่ต่างกันมากค่ะนอกจากวันไหนถ้า หมายความว่าแบบเห็นดีหมายความว่าโชคร้ายจริงๆค่ะวันนั้นก็คือ จะเดิน เพราะว่าเนี่ยรถบัสเดี๋ยวจะให้พี่น้องรถบัสป้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ2 นาที รถไฟก็ตรงนี้ค่ะ5 นาทีสนามบินเนาะค่ะเนาะ รถไฟฟ้าก็ตรงนี้5 นาทีค่ะพี่น้องก็คือในระหว่างที่เมียฝรั่งอยู่ นะคะก็คืออยู่ในตรง สนามบินใหญ่ในแคสตอป ถ้าใครมาในสวีเดนนี่จะรู้เลยถ้ามาลงตรงนี้จะรู้ว่าแคสตอปสนามบินแคสตอปนะคะเนาะเมืองโคเปนเฮเกนจะรู้เพราะว่าเมียฝรั่งอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องแค่สนามบิน5 นาที ไม่ไกลจากสนามบินก็คือทุกอย่างมันจะใกล้หมด เนาะค่ะเนาะก็คือสะดวกทุกอย่าง ใช้เวลาการเดินทางคือไม่ต้องรีบร้อนค่ะพี่น้องหน้าร้อนนี่ก็คือสบายสบายเข้างาน6 โมงก็คือตี 5:30ค่อยไปค่ะพี่น้องตี 5:30ก็คือ ปั่นจักรยานค่อยไปเนาะค่ะเนาะถ้าสมมติหน้าร้อนนี่จะไม่รีบค่ะพี่น้องเพราะว่าไปถึงก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็คือเข้าทำงานได้เลย ก็คือไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะให้กำลังใจเมียฝรั่งทุกๆคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องมาสู้และอดทนกับชีวิตในต่างแดนเราต้องเข้าใจค่ะพี่น้องเพราะว่ามีอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัด อะไรพอช่วยสามีได้ก็ช่วยอันใดพอช่วยตัวเองได้เราก็ต้องช่วยเพราะว่าหนึ่ง มาอยู่ต่างแดนถ้าเราไม่เข้มแข็งไม่ได้ค่ะพี่น้องใจไม่เกินร้อยมันก็อยู่ไม่ได้เนาะค่ะเนาะนี่พูดให้ฟังค่ะ มาอยู่ที่นี่ไม่เคยได้จ่ายค่าโดยสารค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ไม่เคยได้จ่ายค่าโดยสารแม้แต่นิดเดียวค่ะพี่น้องปั่นจักรยานทุกวัน เนาะค่ะเนาะชีวิต ก็ ถามว่าประหยัดไหมขี้เหนียวไหมใช่ค่ะเมียฝรั่งทั้งขี้เหนียวแล้วก็ต้องประหยัด ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีเงิน ส่งบ้าน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเงินซื้อกับข้าวถ้าไม่ประหยัด ก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องเราต้องประหยัดแล้วก็ต้องทำงานทุกวันประหยัดค่า ใช้จ่าย เนาะค่ะเนาะเป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ทุกคนคงรู้ค่ะเมียฝรั่งค่ะพี่น้องไม่มีใครไม่ประหยัดน้อยค่ะที่ไม่ประหยัด แต่คนทางเมืองไทยก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า โอ้ยเป็นเมียฝรั่งปั่นจักรยานผู้นาเป็นตาอายน่าอายเนาะ รถมีก็ไม่ขับไปทำงานอันโน่นนี่นั่นก็ว่าไปดราม่ากันไปค่ะพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องไม่เป็นไรเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำเนาะค่ะเนาะเราไม่ต้องไปสนใจใครค่ะพี่น้องเราต้องเข้มแข็ง เราไม่ต้องไปฟังว่าเป็นเมียฝรั่งอันโน่นนี่นั่น โนค่ะพี่น้องไม่ต้องไปสนใจค่ะพี่น้อง ได้ผัวฝรั่งขี้นกได้ผัวฝรั่งไม่รวยได้ผัวฝรั่งจนๆ ไม่ต้องไปสนใจคำนินทาของใครทั้งนั้นค่ะพี่น้องมีหน้าที่ทำงาน ดูแลครอบครัว ประหยัดเท่าที่ประหยัดได้ จบค่ะพี่น้อง เป็นเมียฝรั่ง ก็มีคือเขาบอกว่า ก็มี5ข้อ ที่เมียฝรั่งที่ต้องจะจดจำ ขยัน อดทน ประหยัด อดออม และก็ อดกลั้น 5 อย่างที่เราจะต้องมีเนาะค่ะเนาะถ้าเรามี5ข้อนี้ก็คือ อยู่ได้สบายๆ เนาะค่ะเนาะ5ข้อของเมียฝรั่งนี่จะจดจำไว้ทุกวันเลยพี่น้อง ไปทำงานนี่จะยิ้มใส่กระจกหันหน้าใส่กระจกยิ้มให้กระจกทุกวันค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ดีของเรายิ้มให้แบบนี้ทุกวันเลยเมียฝรั่งยิ้มให้กระจกทุกวัน สู้สู้วันนี้เราต้องสู้วันนี้เราจะเจออะไรเราต้องผ่านไปได้ เป็นค่ะทุกวัน เรานี่หันหน้าเข้ากระจกนี่ทาแป้งทาครีมนี่ก็ยิ้มให้กระจก วันนี้ต้องเป็นวันที่ดี พูดในทางที่ดีทุกวันค่ะพี่น้องเอาเลยค่ะพี่น้องพูดในทางที่ดีทุกวันวันนี้เราจะเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่ใช่ว่าเป็นบ้านะคะพี่น้องเราพูดในสิ่งที่ดีๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาเล่าให้ฟัง5ข้อเมียฝรั่งต้องอดทนนะคะเนาะมีอะไรบ้างนั่นแหละค่ะที่เล่าให้ฟัง เป็นเมียฝรั่งต้องอดทนประหยัดขยันอดทนขันแข็งอดกั้นอดออมจบพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง ยุคนี้เราต้องประหยัดเนาะค่ะเนาะประหยัดสุดๆประหยัด ยุคนี้ต้องประหยัดเหมือนค่ะว่านั่นแหละประหยัดจริงๆค่ะพี่น้องและก็เดือนนี้ ค่าใช้จ่ายเยอะมากไม่ประหยัดไม่ได้ค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะเมียฝรั่งทุกคนเป็นให้กำลังใจค่ะ สู้นะคะเป็นเมียฝรั่งสู้ๆค่ะพี่น้องขึ้นคำว่าเมียฝรั่งแล้วต้องอดทน อดทนนะคะเนาะ <laughs> อดทนค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ค่ะโอเคพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ สู้ๆค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ